คำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันใดๆทุกชนิด เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับการแนะนำจากผู้ปกครอง
สวัสดีครับ แอดมินคิมนำโชคพารวย สวัสดี FC มิตรรักที่เคารพรักทุกท่านครับผม ครับผมวันนี้นะครับผมก็จะพา FC พี่น้องนะครับมาขอโชคตัวเลขแนวทางหวยลาวพัฒนานะครับเลขธูปบารมี เหรียญหลวงพ่อรวยพันล้านนะครับก็ได้มี FC พี่น้องคอมเมนต์เข้ามาอยากชมแนวทางเลขธูปบารมีเหรียญหลวงพ่อรวยพันล้านนะครับหลังจากมีความโชคดีนะครับกับเลขธูปปู่อยู่หลายงวด แอดมินก็จะมาจุดขอโชค FC พี่น้องได้ลุ้นไปด้วยกันนะครับก็รอลุ้นรอชมพร้อมกันครับผม ครับผมก็จุดเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเลขธูปบารมีนะครับหลวงพ่อรวยพันล้านนะครับ ก่อนอื่นนะครับแอดมินก็จะขอเอ่ยคาถานะครับผมจะเป็นคาถาขอโชคนะครับจะเป็นคาถาขอหวย เป็นคาถาพระคดานะครับ FC พี่น้องสนใจคาถาพระคดาคาถาขอโชคขอหวยจดไว้แคปไว้นะครับเผื่อมีเลขธูปอยากจุดเสี่ยงโชคในวันพระยิ่งจะดีนะครับ ก่อนอื่นนะครับก็มีนะโม3จบนะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอินทยสังเทวยสังพรหมยสัง มหาพรหมยสังอิสียสังมหาอิสียสังมุนียสังมหามุนียสัง จักรวติยสังมหาจักรวติยสังพุทธยสังปเจกพุทธยสัง อรหันตยสังสัพพสิทธิวิชาจรณยสังสัพพโลกาจริยายนะสังเอเตนะ ยะเสนะเอเตนะสัจวาเจนะมะมะสุวัติโหนตุมหังนะโมพุทธัสสะนะโมธัมมัสสะนะโมสังฆัสสะเสยะตีทางหูรูหูรูสวาหายะสาธุ ครับผมเลขธูปนะครับบารมีนะครับหลวงพ่อรวยพันล้านก็จุดเรียบร้อยแล้วแอดมินก็จะของดใช้เสียง FC พี่น้องได้ลุ้นเลขธูปไปด้วยกันนะครับลุ้นด้วยกันครับผม ครับผมก็สุดเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเลขธูปบารมีปู่ทวด ก็ขอบุญบารมีปู่ทวดถ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริงขอจงบันดลบันดาลเลขธูปที่จุดในขณะนี้ออกมาตรงตามแนวทางหวยลาวพัฒนาให้ FC พี่น้องเข้ามารับชมมีโชคมีชัยทุกท่านทุกคนด้วยเทอญสาธุ ครับผมเลขธูปบารมีปู่ทวดก็จุดเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ FC พี่น้องเห็นเป็นตัวไหนคอมเมนต์มาบอกเพื่อนๆได้นะครับ คอมเมนต์อาจแตกต่างกันออกไปนะครับเผื่อเพื่อนๆมีโชคด้วยสำหรับแอดมินเห็นจะคอมเมนต์ไว้ท้ายคลิปก็สามารถไปรับชมติดตามได้นะครับเผื่อความเห็นตรงกันเผื่อมีโชคด้วยกัน สำหรับวันนี้ FC พี่น้องชอบในทางเลขธูปบารมีปู่ทวดก่อนออกไปอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดตามกดแชร์ทางช่องด้วยนะครับสำหรับวันนี้แอดขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่กัดหน้าคลิปหน้าสำหรับวันนี้ก็ขอให้ชีวิตรักโชคดีมีชัยทุกท่านเช่นเคยครับผมสวัสดีครับ